สวัสดีค่ะ สล่า 108 วันนี้นะคะ เราจะพาไปชมวิธีการทำขันโตกแบบล้านนาดั้งเดิมโบราณเลยนะคะ เราจะพาไปชมกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันได้เลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ เราจะพามาชมขั้นตอนของการทำขันโตกแบบล้านนาเลยนะคะ อันนี้เรียกว่าหุ่นไม้หรือไม้หุ่น ซึ่งทำมาจากไม้ฉำฉา แต่ทางภาษากลางจะเรียกว่าต้นจามจุรี หรือบางที่ก็เรียกว่าก้ามปูนั่นเองนะคะ อันนี้จะทำจากไม้หนึ่งชิ้นนะคะ ขนาดเท่านี้ก็ไม้หนึ่งชิ้น หรือว่าขนาดเท่านี้ ขนาดเท่านี้ คือตัวขันโตกตรงนี้ค่ะ จะทำจากไม้หนึ่งชิ้น แล้วก็มาประกอบกับไม้ที่เป็นขาแล้วก็เป็นฐานตรงนี้อีกนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ จะเป็นขั้นตอนแรกก็คือการทำเป็นหุ่นไม้แบบนี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็หลังจากที่เริ่มต้นโครงแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีการลงสี จะเป็นสีแดงแบบที่เคยเห็นกัน แล้วก็ตกแต่งกระจกสีต่างๆ รอบๆ ด้านค่ะ สำหรับตอนนี้นะเจ้า เราอยู่กับแม่จันสมนะเจ้า ซึ่งเดี๋ยวเราจะสอบถามเกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนในการทำขันโตกล้านนาว่าจะเป็นอย่างไรพ่องเจ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า สำหรับอันที่เห็นอยู่นี้คือเป็นกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดในการทำเนาะ หลังจากที่ขึ้นหุ่นไม้
เจ้า
ขึ้นมาเนาะ อันนั้นคือจะเป็นแค่ไม้ล้วนๆ มันก่อเจ้า แล้วหลังจากนั้นต้องทำอย่างไรต่อเจ้า
อ๋อ ถ้าว่ามันเป๋นไม้แบบนั้นละ เฮาจะต้องเอามาเผา
เจ้า
เผาก่อน เผาคือว่ามอดแมงอะหยังมันจะได้หนีไปเนาะ
เจ้า เจ้า
แล้วก็เอาไปจ้างเปิ้นขัด
เจ้า
ขัดแล้วก็เอามาทำสีแบบนี้เนี่ย เจ้า
เจ้า
เจ้า ถ้าทำสีเสร็จแห้ง แล้วเฮาก็เอาไปจุ่มดำ
เจ้า
ดำแดง
เจ้า จุ่มสีดำแดง
ดำ แล้วเฮาเอามาขัด มันหันข้างในแดง เป๋นข้างนอกสีดำเนาะ
เจ้า
เจ้า แล้วเฮาเอามาเดินเส้น หรือว่าเฮาจะทำขั้นตอนนี้ก่อนก็ได้
เจ้า เดินเส้นก่อนก็ได้
เดินเส้นก่อนก็ได้ แล้วเฮาทับเส้นด้วยวานิช
เจ้า
ทับเส้นด้วยวานิชแล้วเฮาก็แห้งไว้คืนนึ่ง เฮาก็เอาไปเขียนทอง เจ้า
เอาไปเจ้า เขียนทอง เจ้า
เจ้า แล้วเฮาก็เอามาติดกระจก มันก็บ่มีขั้นตอนหยังแล้ว เฮาติดกระจกแล้วพร้อมที่จะขายได้
เจ้า
เจ้า
เมื่อหุ่นไม้ทำขันโตกผ่านการอบและเผาไฟไล่แมลงออกไปแล้ว ก็นำมาลงสีพื้นตามลักษณะสีของขันโตกค่ะ ส่วนใหญ่นิยมสีพื้นเป็นสีดำแดง หรือจะเป็นสีอื่นก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ
วิธีเดินลายขันโตกทำจากเส้นสีดำ อันเกิดจากการผสมกันระหว่างปูนขาว สีน้ำมัน กำยาน นำมาคนให้เข้ากัน เก็บไว้1คืน ซึ่งเรียกว่ามุกค่ะ แล้วจากนั้นก็นำมุกมาทำเป็นเส้นสำหรับเดินลายขันโตกอีกทีค่ะ วิธีทำเส้นแบบโบราณด้วยการนำมุกมาปั้นให้เป็นเส้นด้วยมือเปล่า ใช้ฝ่ามือนวดกับพื้นเรียบจนเป็นเส้นยาว แล้วนำมาทาบกับเส้นหยักของหวี เพื่อให้เส้นมีลายเป็นขีดๆ จะได้มีความสวยงามมากกว่าเดิมค่ะ ปัจจุบันนิยมใช้เครื่องโยกมือเพื่อทำเป็นเส้นออกมา คล้ายกับเส้นขนมจีน แล้วนำมาติดรอบๆขันโตกเพื่อสร้างลวดลายแบบต่างๆค่ะ
สำหรับก้อนอันนี้นี่คือทำมาจากอะไรอย่างกะเจ้า
อ๋ออันนี้เพิ่นเรียกว่ามุกเนาะ
มุก
มุก
เจ้า
มุกนี่ก็คือว่าเอามารวมแล้วเป็นมุกเนาะ
เจ้า
ตอนที่เริ่มต้นมันก็มีปูนขาว
เจ้า
กับสีน้ำมัน
เจ้า
จ้ะแล้วก็มีชานกำยานนี่นะ
เจ้า
แล้วมาผสมกัน
เจ้า
จะเอามาคนให้มันเข้ากันนวดให้มันพอดีแล้ว
เจ้า
แล้วเราก็เอามาทิ้งไว้หนึ่งคืน
หนึ่งคืน
เจ้า
เจ้า
จะมาคลิกเป็นอย่างนี้ได้
เจ้าก็คือเอามาเปิ้นฮ้องว่าเหมือนเอามาม้วนเอามา
เอามาม้วนเจ้า
เอามาปั้นอย่างประมาณนี้เนาะ
เจ้าจะปั้นก็ได้จะเอามาคืนเส้นนี้ก็ได้
เจ้ามันดูท่าทางมันดูแน่นค่อนข้างแน่นอยู่นะเจ้า
เจ้าเจ้ามันจะเหนียวในดินน้ำมัน
แต่เหนียวกว่าเนาะ
เจ้าเหนียวกว่า
เจ้า ซึ่งอันนี้คือวิธีการที่จะทำปั้นเป็นเส้นออกมาก่อนที่จะเอาไปทำลาย
เจ้า
ที่อยู่ตรงข้างๆขันโตกมันก็เจ้า
เจ้าเจ้านี่จะไปเดินลาย
เจ้า
เขาจะเอาเส้นน้อยจะเส้นใหญ่เขาจะเอาปั้นเป็นอะไรอย่างมันได้ไปได้กูอย่าง
เจ้า
เจ้าแล้วแต่เขาต้องเอาทิ้งไว้อย่างหนึ่งคืนแล้วก็มันจะแข็งตัวขึ้นนี่นะ
เจ้า
เอามาให้
อันนี้ก็คือทำเองทุกขั้นตอนเลย
เจ้าเจ้าทำเองทุกขั้นตอน
เจ้า แต่ประเดี๋ยวนี้ก็มีใจเครื่องเอาก็ได้เหมือนกันมั้งเจ้า
เจ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นใช้เครื่องแบบนั้นเนาะเพิ่นจะโยกเอา
เจ้า
ถ้าพูดถึงเส้นมันจะแน่นมันจะเนียนดีมันก็สู้กิ๊กอีกไปได้อะจ้ะเพราะว่าเขาคืออันนั้นมันจะย่อนลงหาปีคนเนี้ยหาได้
เจ้า
ได้
อันนี้คือมันจะเนียนกว่า
เจ้าอันนี้เนียนกว่าเพราะว่าเขาพลิกอย่างนี้เนาะ
เจ้า
มันจะออกมา
ลายขันโตกช่างจะเดินเส้นตามลักษณะของขันโตก เช่นขณะนี้ช่างกำลังเดินเส้นลายหนอนอยู่ค่ะ ส่วนใบนี้ก็เป็นการเดินเส้นเป็นลายเกลียวค่ะ
อันนี้เป็นการเดินเส้นที่หลังจากที่ทาสีแล้วเนาะ แล้วก็เอามาเดินเส้นเพื่อจะลองเอาไปลงสีแหมรอบนั่นก็เจ้า
เจ้า
อันนี้คือใช้จากอันนี้จากเครื่องที่เรากดตะกี้เนาะเจ้า อย่างอันนี้ฮ้องว่าลายหยังเจ้า
นี่ลายหนอนเจ้า ลายหนอน
สวยมากเจ้า ส่วนตั๋วรู้สึกว่าลายนี้ดูแบบมันละเอียดอ่อนที่สุด มันเหมือนเป๋นลายโบราณมากกว่าเจ้าอันเนี้ย แล้วก็คนน่าจะชอบลายนี้มากกว่าเนาะ
เจ้า ชอบลายหนอนกับลายไทย
เจ้า หมดเนี่ย สมมุติว่านั่งทำอันเนี้ย เมินก่อเจ้า
บ่เมินเจ้า
เหมือนทำไปมันก็โวยเนาะ เพราะว่าดูใจ๊เวลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเจ้า
แม่น
แต่คนบ่เกยนี่ก็ถ้าจะเมินอยู่
คนบ่เกยนี่ก็เมินอยู่เจ้า
เจ้า
สำหรับขันโตกที่ลงพื้นสีดำแดงทั่วไป ช่างจะทำการลงสีแดงก่อน รอให้สีแดงแห้ง จากนั้นนำไปจุ่มกับสีดำ เมื่อสีดำแห้งแล้วก็นำไปขัดเอาสีดำออก ให้เหลือแต่ลายเป็นเส้นๆ ตามลักษณะลายขนแปรงค่ะ
อันขั้นตอนนี้จะเป๋นก๋านขัดสีมันก่อเจ้า ซึ่งพอเราลงสีแดงต๋อนแรกเสร็จแล้ว แล้วก็เปิ้นเอาไปลงสีดำ
เจ้า
แบบเป๋นน้ำสีดำเลยมันก่อเจ้า
เจ้า
เสร็จแล้วก็หลังจากนั้นคืออันนี้จะเป๋นขัดเพื่ออะหยังอะเจ้า
ขัดเพื่อหื้อมันหันออกดำๆ แดงๆ เจ้า
เจ้า
มันจะมีลวดลายของมันตี้สีแดง ถ้าเฮาบ่ขัดมันก็จะดำเป๋นเป้า
กระดำกระด่างอี้เนาะ
ดำตี้มันค้างต๋ามในเนี่ยนะเจ้า
เจ้า
ถ้าเฮาถูเข้าไปมันก็จะหันออกแดงๆ
อ๋อ มันจะหายไป
เจ้า
เจ้า คือมันมาจากลายตี้ลงสีแดงมันก่อเจ้า มันเป๋นเส้นของก๋านลงทาสีแดงผสมกับเส้นของไม้ตี้เปิ้นขัดมันก่อ
เจ้า มีส่วน
แล้วพอมันโดนสีดำ เหมือนมันมีสองสี แล้วพอเฮาขัดมันก็เลยเป๋นลายตี้งามออกมามากขึ้นเนาะ
เจ้า เนี่ย ถ้าตี้มันดำค้างๆ นี่นะ
เจ้า
ถ้าเฮาถูเข้าไปเนี่ย มันก็จะออกแดงๆ มันหายไปเลย มันจะออกแดงๆ ดำๆ เนี่ย
เจ้า
เนี่ย
ขั้นตอนต่อมาก็นำมาทาสีทองลงบนเส้นของขันโตกค่ะ หรืออาจจะลงสีทองเป็นพื้นหลังในบางจุดด้วยตามลักษณะของขันโตกแต่ละแบบค่ะ
อันนี้หลังจากที่ลงสีดำแล้ว ขัดเสร็จแล้ว แล้วก็มาเคลือบต่อนะเจ้าเคลือบเสร็จแล้วก็ลงทอง
เจ้า เจ้า
ตี้เส้น ตรงที่มีลายเส้นมันก่อเจ้า
เจ้า มี
เฉพาะที่ลายเส้นกับขอบเท่านั้นเนาะ
เจ้า
เจ้า อันนี้เป๋นสีทองล้วนเลยเนาะ
เป๋นทองฝุ่นเจ้า
สีทองฝุ่น
ทองฝุ่นแล้วเอามาผสมกับอันวานิชสลามแล้วนะ
เจ้า
เมื่อสีทองแห้งแล้ว ก็นำมาติดเม็ดกระจกสีที่ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ตามวิธีนี้ค่ะ
และขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า หลังจากตี้ลงสีทองเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็จะเป๋นก๋านติดกระจกสี ซึ่งที่เห็นนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป๋นสีกระจกใสกับกระจกสีเขียวนะเจ้า ซึ่งจะใช้กาวสำหรับติดกระจกโดยเฉพาะนะเจ้า เดี๋ยวลองดูวิธีดูเจ้า อันนี้เป๋นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะเจ้า ก็คือถ้าจิ้มเสร็จ ติดกระจกเสร็จ คือเรียบร้อย ขายได้เลย ลูกค้าสามารถมาสั่งซื้อได้เลย
ขันโตกแต่ละแบบจะใช้เวลาในการทำประมาณ 5-7 วัน เมื่อขันโตกเสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็จะได้ขันโตกเป็นรูปร่างสวยงามตามที่เห็นนี้ค่ะ ซึ่งจะมีขนาดตั้งแต่ 4 นิ้วจนถึงขนาดใหญ่สุดคือ 22 นิ้วหรือ 24 นิ้วก็มีค่ะ
สำหรับตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำถึงลายต่างๆ ของขันโตกนะคะ ว่ามีลายอะไรบ้างนะคะ สำหรับชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยม แต่ว่ามันจะเป็นลายที่ให้เห็นดอกบัวชัดเจนนะคะ ตรงนี้จะเป็นลายดอกบัว ซึ่งลายดอกบัวก็จะมีหลายขนาดเหมือนกัน อันนี้ 5 นิ้วนะคะ อันนี้ 8 นิ้ว ก็คือเป็นลายดอกบัวเหมือนกัน อันนี้เป็นลายไทยนะคะ ซึ่งก็เป็นลายที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะคะ รองลงมาจากลายหนอน แบบนี้นะคะ ซึ่งอันเนี้ย 5 นิ้ว น่ารักมาก อันนี้เป็นลายดอกพิกุลนะคะ คืออันนี้จะค่อนข้างหายากนิดนึง คือส่วนใหญ่ที่จะเห็นได้บ่อยอ่ะ น่าจะเป็นประมาณลายหนอน ลายไทยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นลายดอกพิกุลนะคะ ส่วนอีกหนึ่งลายสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นลายเกลียว ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับความนิยมเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยติดกระจกยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยเป็นสีทองเฉยๆ แบบนี้ ค้างติดกระจกก็สามารถขายได้เลยค่ะ
ตัวอย่างขันโตกของร้านสล่า 108 มีดังนี้ค่ะ ขันโตกลายหนอน ขันโตกลายไทย ขันโตกลายบัว ขันโตกลายเกลียว ขันโตกลายพิกุล ขันโตกลายใบโพธิ์ นอกจากนี้ยังมีขันโตกสีดำ ขันโตกสีโอ๊ก ขันโตกสีขาวลายไทย สีขาวลายหนอน และขันโตกสีทองลายบัว ขันโตกสีทองลายเกลียว ขันโตกสีทองลายหนอน ขันโตกสีทองลายพิกุล เป็นต้นค่ะ สนใจดูรายละเอียดหรือสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ sala108.com หรือ LINE ID ตามนี้ค่ะ